ล่าสุดน้องลิซ่าของเราก็โดนดราม่าจากกลุ่มแฟนคลับกลุ่มหนึ่ง ลิซ่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จะเจอกระแสดราม่าที่ค่อนข้างหนักและบ่อยครั้งมาก อย่างล่าสุดมีประเด็นที่แฟนๆ เห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจ หลังมีการเผยแพร่แชทที่ระบุว่าเป็นการพูดคุยของแฟนคลับต่างชาติ ตำหนิติติงต่อว่าลามไปถึงการเหยียดเชื้อชาติ และในข้อความนั้นยังด่าถึงประเทศไทยด้วย และแน่นอนว่าพี่ๆบลิ้งทั่วโลกก็แห่แฮชแท็ก RespectLisa เพราะเป็นห่วงลิซ่า ไม่อยากให้คิดมากแล้วก็สู้ๆนะ อย่าคิดมากกับบุคคลเหล่านั้นเลย จึงทำให้แฮชแท็ก RespectLisa ใน Twitter นั้นติดเทรนด์อันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เรามาดูกันว่าพี่ๆบลิ้งนั้นแฮชแท็ก RespectLisa กันว่าอย่างไรบ้าง พี่ลิซ่าคือผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นเอง อย่าได้ทำร้ายทั้งกายและจิตใจของผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ พี่เขาก็สู้เพื่อความฝันของเขากว่าฝันจะเป็นจริงแบบทุกวันนี้ เขาก็เจออุปสรรคมากพอแล้ว ขอความกรุณา รักเขาให้เหมือนรักตัวเองด้วยนะคะ RespectLisa กอดกอดนะคะ ไม่เป็นไรนะบลิงยังคอย support เสมอ พี่ลิสเก่งมากอยู่แล้ว ลิซ่าพวกเรารักคุณนะ จริงๆ คุณไม่ควรมาเจออะไรแบบนี้เลยด้วยซ้ำ เราอยากให้รู้ว่าเราจะอยู่ตรงนี้เข้มแข็งแล้วยิ้มเยอะๆ เข้าใจไว้นะ รอยยิ้มของคุณงดงามที่สุดเลย RespectLisa ไม่ใช่เพียงแค่ลิซ่าที่โดนดราม่าในครั้งนี้ ก็มีทั้ง Jennie จีซู และโรเซ่ที่โดนดราม่าในครั้งนี้ด้วย โดยพี่จีซูนั้นถูกกล่าวถึงหุ่นที่ไม่ดีและภาษาอังกฤษที่ไม่ดีของพี่จีซู และโรเซ่ก็ถูกกล่าวถึงหุ่นด้วยเหมือนกัน ส่วน Jennie ก็กล่าวถึงการแต่งตัว ซึ่งแอดจะไม่ขอพูดนะคะว่าเป็นการพูดถึงอะไร ซึ่งไม่อยากพูดถึงแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่จะไปว่าเขา ค่ะและนี่ก็คือประเด็นดราม่าซึ่งร้อนแรงในกลุ่มแฟนคลับบลิงต่างประเทศ ซึ่งทำให้พี่ๆบลิงทั่วโลกนั้นพากันติดแฮชแท็ก RespectLisa จนขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งหลายประเทศเลย ก็ขอให้สาวๆแบล็คพิงค์ทั้ง 4 คนนั้นกอดกันแน่นๆ ยิ้มเยอะๆ มีความสุขมากๆนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
Sunday night, I've been swallowed by my bed. I've been all over my head, wondering if I gotta try to pretend. 나도 잘 모르는 날, 누가 알아주길 기대하는 내 모습을 찾기가 두려워.